สิบ ท่าต้านโควิด สิบเก้า ออกกำลังกายที่บ้านด้วยเก้าอี้ วันละ สามสิบ นาที ท่าที่หนึ่ง เตะเท้าไปข้างหน้า สี่สิบห้า วินาทีต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่สอง ขยับแขนตั้งฉาก สี่สิบห้า วินาทีต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่สาม เอนตัวไปข้างหน้า สี่สิบห้า วินาทีต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่สี่ อ้าขาหุบขา สี่สิบห้า วินาทีต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่ห้า ซอยเท้าถี่ สี่สิบห้า วินาทีต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่หก ยืนเขย่งขึ้นลง สิบ ครั้งต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่เจ็ด เหวี่ยงเท้าออก สิบ ครั้งต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่แปด ย่อเข่าขึ้นลง สิบ ครั้งต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่เก้า โยกลำตัว สิบ ครั้งต่อเซต จำนวน สาม เซต ท่าที่สิบ เหยียดน่อง ยี่สิบ วินาทีต่อเซต จำนวน สอง เซต